ไวๆปรุงสำเร็จ
ปูนี่เอาไปทอดในน้ำซอสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็แค่ใส่เส้นแต่ว่านี่เครื่อง
แล้วค่ะ เดี๋ยวใส่เส้น เครื่องปรุง
เอาเลยไหม
เอาเลยค่ะ
เอาทั้งหมดป่ะจ๊ะ
<laughs> จ้ะ
ผัดจนกระทั่งมันเกือบแห้งอ่ะใช่ไหมครับ
แห้งค่ะ
อันนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อของเสม็ดงามครับ
ผมกินตั้งแต่เด็กนะ
ครับ
อันเนี้ยเพราะว่ามันเป็นของเมืองจันทร์นะแล้วพี่ใส่กุ้ยช่ายกับไอ้ ถั่วงอกด้วยป่ะบางแห่งใส่กุ้ยช่ายกับถั่วงอก
นี่ไม่ค่อยใส่อะ
ไม่ใส่เลย
เพราะว่าใส่แล้วไว้มันนานมันจะเหม็นลมง่าย
อ๋อ พี่ผมอดไม่ได้แล้วล่ะป่าผมขอชิมน้ำซอส อันนี้หวานหวานหน่อยหนึ่ง แต่อร่อยครับ แล้วเผ็ดดีผมชอบกินเผ็ด แล้วปูก็มาจากแถวนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับปูจากชาวบ้านซื้อมาจากข้างนอก ที่นี่จะไม่เอา
<laughs> ที่นี่ไม่เอาปูที่นี่มา
ไม่ใช่ปูในป่าจ้า
ครับผม
จำได้ว่าเมื่อเด็กๆนะท่านผู้ชมผมกินเนี่ยแล้วบอกว่าทำไมเขาไม่แกะเนื้อ
ฮะ
พ่อก็เลยบอกว่าให้กินทั้งอันเลย <laughs> เคี้ยวไปเลย
มันกรอบมันกรอบ
มันกรอบ จังเหนียวนุ่ม
จันมันเหนียว
อร่อยเดี๋ยวไปกินต่อ เอาละนี่นะครับท่านผู้ชมอาหารเต็มโต๊ะเลย อันนี้กินกับอะไรเหรอเนี่ย
กินเล่นได้เป็นยำหัวข่ากับกุ้งแห้ง
อ๋อ
ครับ
ผมสนใจอันนี้มากเลยไอ้สมุนไพรไทยเนี่ยมันดีสำหรับร่างกาย
ครับ ครับ
หอม ไม่เผ็ดเลย แต่มีรสชาติกินเป็นคล้ายของแกล้ม
ครับ
อันนี้หอย
หอยน้ำแตกครับ
โอ้โห
หรือหอยพอก
หอยพอกมันตัวใหญ่มากนะครับ
ครับผม
นี่เผานะฮะ
ครับเรียกหอยน้ำแตกไง
หอยน้ำแตก
จิ้มกับซีฟู้ด
ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละใส่มะปี๊ดด้วยป่ะฮะ
วันนี้ไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้ใส่ ผมรู้ว่ามันจะเหนียวไม่เหนียว นี่อร่อยนะเนี่ย มีขายในตลาดหรือ
มีขายตามท้องตลาดครับที่ป่าชายเลนมันจะมีทุกที่ครับ
อันนี้เอาไปทำเป็นอาหารฝรั่งได้แบบอย่างได้อย่างดีเลย
เป็น ต้มยำก็ได้ครับ
ต้มยำก็ได้ใช่ไหม
ต้มยำครับ
อร่อยมาก
ครับ
อันนี้อร่อยมาก แต่ขอโทษเถอะผมเห็นอันนี้แล้วผม อดไม่ได้แน่ๆ
แกงเผ็ดปลาเห็ดโคน
แกงเผ็ดที่นี่ก็คือแกงป่านะท่านผู้ชมแล้วก็ปลาเห็ดโคน
ปลาเห็ดโคนก็คือปลาในท้องถิ่น
ปลาเห็ดโคนเข้าไปทอด
ทอดกระเทียมพริกไทยได้
กระเทียมพริกไทยได้แล้วกินได้ทั้งตัว
ครับ
แล้วมันจะกรอบ อันนี้อร่อยนะเหยาะน้ำปลานิดหนึ่ง อันนี้ชิมแล้วแต่ผมยังไม่ได้ชิมปูท่านผู้ชม ผมก็เลย เอาแต่ปูนะ โหแต่มันชิ้นใหญ่มาก นี่ท่านผู้ชมมันกรอบ อร่อยมากเลยแล้วปูสดมาก นี่จะเป็นแบบว่าอาหาร standard ที่เรา
ครับ
มีให้กับนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเยี่ยมชมในพื้นที่ป่าชายเลน
นะฮะของหวาน
ก็มีขนมจาก
นมจากเป็นของภูมิปัญญาชาวบ้านจำความได้ก็มีนมจากแล้ว
ครับ
บางแห่งก็จะใช้แป้ง ข้าวเหนียวดำ บางแห่งก็ใช้แป้งข้าวเหนียวขาว อันนี้ใช้แป้งข้าวเหนียวขาว รสชาติเขาเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะจะหวานมากเดี๋ยวนี้ ดีละ ไม่หวานแขกมาก็ทำให้กินแล้วก็ขายเอากลับบ้านได้ด้วย
ครับ ได้ครับแล้วแต่ว่านักท่องเที่ยวมาแล้วจะสั่งเท่าไหร่
ว่าจะสั่งเท่าไหร่ ครับ อันสุดท้าย นี่เป็นลูกจากลอยแก้วใช่ไหม
ลูกจากลอยแก้วครับ
นี่ครับ คนไทยเรานี่เก่งนะ
ครับ
มีอะไรจากต้นอะไร <laughs> กินได้หมด
แปรรูปได้หมด
ใช่ อร่อยครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ ที่หาได้ตามชุมชน ใบจากก็ไปทำขนมจาก
ของไทยทั้งหมดอ่ะ
นี่ถ้ามาอาหารกลางวันผมก็จะให้เป็นสไตล์แบบนี้เลยฮะ
ดีฮะ
แล้วก็ในพื้นที่นี้ไม่มีกาแฟ ผมจะให้เป็นเบรกถ้ามาประชุมสัมมนาก็จะให้เป็นเบรกเป็นลูกจากลอยแก้วหรือว่าขนมจาก ย่างสดๆเห็นๆเลย
เนี่ยครับท่านผู้ชม เป็นสิ่งที่ผมไม่นึกไม่คิดว่าในจังหวัดจันทบุรีจะมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ประทับใจมากที่สุดคือความสะอาดความสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียว ของ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ อยู่กันแบบเป็นแบบครอบครัวแล้วอนุรักษ์ป่าชายเลนแล้วก็รักพื้นที่รักท้องถิ่น แล้วรักษาความสะอาดเพราะว่าที่นี่สวยมากแล้วก็ตอนบ่ายๆก็อย่าลืมนะได้ไปดูนกเหยี่ยวเหยี่ยวแดงเนี่ยล่ะการท่องเที่ยวกำลังจะเปิดโควิดยังไม่ไปจะคงจะอยู่กับเราแต่ว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับแล้วก็ต้องใช้ชีวิตที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับแต่ว่า จันทบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากแล้วที่นี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่ง ที่น่ามาเที่ยวที่นี่มีหอยตลับด้วยผมก็เลยจะเอาหอยตลับเนี่ย ไปทำอาหารที่สตูดิโอนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันในสตูดิโอแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
คุณเลมากที่ให้ผม มาถ่ายทำที่นี่นะครับ